ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับผึ้งหลวงนครอุบลนะฮะ ก็ยังเข้าป่าอยู่นะครับวันนี้ก็ ออกมาหาผึ้งเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้ไม่ได้เจอผึ้งนะครับ ยิ่งกว่าผึ้งอีกครับที่เจอวันนี้นะครับเจอของดีนะครับผม อันนี้หายากมากนะครับผมหายากจริงๆนะครับ ก็เป็นอะไรเดี๋ยวให้ดูกันเลยนะครับผม โอ้ดีใจมากๆนะครับมาเจอวันนี้นะ ที่เห็นตรงหน้าผมคือเถาวัลย์นะครับ อันนี้คือเถาวัลย์ทั่วไปนะครับแต่ที่ไม่ธรรมดาคือตรงนี้ครับ นี่ครับผม โอ้โหนี่ครับ เป็นเถาวัลย์ผูกนะครับเป็นเถาวัลย์ผูกนะครับหรือว่า เถาวัลย์มัดใจนะครับนี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ ใครที่ไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับอันนี้ผม หามานานแล้วนะครับผมเจอไปก่อนหน้า อันนึงนะครับก็ผมตัดไปแล้วนะครับ อันนั้นอันเล็กนะครับอันนี้อันใหญ่นะครับผม แล้วก็ไม่ได้มี แค่ปมเดียวนะดูครับมี สองปมนะฮะ ตรงนี้ปมหนึ่งนะฮะนี่ครับตรงปมหนึ่งแล้วก็นี่ปมหนึ่งนะ นี่หายากมากๆนะครับอันเดียวว่ายากแล้วนะครับแต่ตรงนี้มีสองอันนะครับผม นู่นนะ อีกอันนึงนะครับผมโอ้โห ดูครับผม นี่ฮะ นี่อีกปมหนึ่งนะครับ โอ้โห มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากนะครับที่มาเจอแบบนี้นะครับผม หลายคนเสาะแสวงหานะครับ ไม่ได้จะเจอกันง่ายๆนะครับแบบนี้ นี่ครับผม โอ้น่าจะเป็นเถา เดียวกันด้วยนะนี่ครับ โคนเถาวัลย์อยู่ตรงนี้นะครับแยกออกไปนะครับแยกไปนู่นนะครับ เราขึ้นไป ตรงนู้นนะครับแล้วก็มานี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ นี่ครับสองปมจริงๆนะนี่ครับ นี่คือเถาวัลย์มัดใจนะอันนี้คือ เมตตามหานิยมนะครับเป็นไม้ทนสิทธิ์นะครับผม แบบนี้มีฤทธิ์ในตัวไม่ต้องปลุกเสกนะครับผม นี่ครับ พรานป่านะครับ เสาะแสวงหาสิ่งนี้เยอะมากนะครับไม่ใช่จะเจอกันทุกคนนะครับ ไม่ได้เจอกันง่ายๆนะ ถือว่าผมโชคดีมากๆเลยนะครับผม ผมจะยังไม่ตัดนะครับ เพราะว่า มันต้อง ผมยังไม่พร้อมนะครับผม ต้องมีการ ขอต้องมีการบอกกล่าวนะครับ ถึงจะตัดได้นะครับ เดี๋ยวอีกอันนึงก็อยู่ตรงนั้นนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงนี้นะครับขึ้นไปดูข้างบนนะครับ นี่ฮะ ดูปมครับ นี่คือปมอันแรกนะครับอยู่ ข้างบนนะ นี่ฮะ มีสองปมนะ อีกปมหนึ่งนะครับ หลายคนสอดแสวงหานะครับ แต่ถ้าจะตัดไปนะครับต้องมีคำกล่าวคำขอนะครับผม นี่ครับ สวยงามมากนะครับปมเดียวว่ายากแล้วนะครับนี่สองปมเลยนะครับผม ผมเพิ่งเจอไปอันเดียวนะนี่คือ เป็นครั้งที่สองที่ผมเจอนะครับเจอสองอันเลยนะครับผม เนี่ยใครมีติดบ้านไว้นะครับจะมัดจิตมัดใจคนในบ้านนะครับทำให้รักใคร่กลมเกลียวนะครับ ถ้ามีไว้ พ่อค้าแม่ค้านะครับถ้ามีไว้นะครับ ผูกจิตจะได้ผูกจิตผูกใจ ลูกค้านะครับให้ติดใจกลับมา อุดหนุนกลับมาซื้อใหม่นะครับกลับมาซื้อ เรื่อยๆนะครับผม อันนี้เป็นความเชื่อนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอันนึงนะครับ ให้ดูอีกอันนึงนะ ใกล้ๆกันเลยนะครับ อันเดียวว่ายากนะครับ ตรงนี้มีสองนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม เป็นปมที่ มัดกันเลยนะ อาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่ามัน ตัวนี้อันนี้ค่อนข้างจะสูงนะครับ นะครับ ชัดๆครับผม นี่ครับอันเดียวว่ายากนะครับ ตรงนี้มีสองนะครับ ผมจะยังไม่ตัดนะครับวันนี้เดี๋ยวผมพร้อม มันหลังเนี่ยผมก็จะมาตัดนะครับมาขอนะครับผม นี่ครับถ้า ใครที่เป็นพรานนะครับเป็นคนที่หาผึ้งหรือเดินป่านะครับหาของป่านะครับผม บางทีนะครับ คนอื่นเขาเสาะแสวงหาแต่บางทีเราไม่รู้เราเดินผ่านเฉยๆนะครับ โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ